เราปรารถนาจะเข้ามาพบพระองค์ เราเข้ามาแสวงหาพระองค์ ด้วยความคิดจิตใจและวิญญาณ แต่หลายครั้งที่เราก็ไม่รู้ว่า เราควรอธิษฐานอย่างไร เราไม่รู้ว่าเราควรจะ อธิษฐานอย่างไร และเราไม่รู้ว่าการแสวงหาพระเจ้าอย่างไรจึงเป็นที่ชอบพระทัย และความจริงถ้าพระเจ้าไม่เปิดเผย เราไม่มีทางที่จะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าได้เลย พระวจนะของพระเจ้า คือสิ่งที่ สำแดงหรือสื่อสารกับเรา ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ถึงแผนการของพระเจ้า ที่มีต่อโลกนี้ ข้าพเจ้าอยากให้ทุกท่านเข้ามา เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่จะแสวงหาพระองค์ อย่างที่พระองค์ชอบพระทัย ขอพระองค์เปิดเผย ถึงสิ่งที่พระองค์ต้องการจากเรา หลายครั้งที่เราเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เราได้ทำสิ่งใดที่ผิดพลาดลงไป หากพระองค์ไม่เปิดเผยและสำแดงกับเรา เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้น เป็นความบาป เราไม่มีวันรู้ ถึงความล้ำลึกของสวรรค์ ถึงวิธีการที่เราเอง จะเป็นบุคคลหนึ่ง ที่ได้รับความโปรดปรานจากพระองค์ เราเปลี่ยนแปลงได้ตลอด บางวันรักพระเจ้า และบางวันก็ ละทิ้งพระองค์ไป ความคิดจิตใจ ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งอื่น ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงเมตตา ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขอสำแดง ขอเป็นเลมา ที่มาผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราขอเข้ามา เพื่อรับจากพระองค์ ขอให้พี่น้องอธิษฐาน ในพระวิญญาณ ด้วยใจจดจ่อ ขอให้ท่าน ให้เวลานี้เป็นเวลาที่ ท่านจะละจากทุกๆสิ่ง และเข้ามา อยู่ในที่เปลี่ยว เหมือนที่องค์พระเยซูคริสต์ ทรงละจากผู้คน และแสวงหาพระบิดา เพียงลำพัง เราจะพูดภาษาพระวิญญาณด้วยกัน ยาราบชินเดคิริยาราบสันเดคิริยาราบชินเดคิริยาราบชาราบชินเดคิริยาราบสันเดคิริยาราบชินเดคิริยาราบ ชาราบสาราบชินเดคิริยาราบสันเดคิริยาราบ ชินเดคิริยาราบสันเดคิริยาราบชินเดคิริยาราบ ชาราบชาราบสาราบชาราบสาราบชินเดคิริยาราบสันเดคิริยาราบ ชินเดคิริยาราบสันเดคิริยาราบชาราบสาราบชินเดคิริยาราบ ชาลาบซาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบชินเดคิริยาลา ซาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบชินเดคิริยาลาบ โซโลโคลิยาลาบชาลาบซาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบโคซาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบชาลาบยาลาบชินเดคิริยาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบ ชาลาบซาลาบชาลาบซาลาบชาลาบยาลาบชาลาบยาลาบยาลาบ เข้ามาด้วยการกลับใจใหม่ ยาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบ เมื่อท่านกลับใจใหม่ เมื่อท่านสารภาพบาปของท่าน พระองค์จะให้อภัยความผิดบาปของท่าน และท่านจึงจะพบกับพระองค์ได้ ความบาปความกั้นระหว่างท่านกับพระองค์ เดี๋ยวเราไปชินเดคิริยาลาบะพระวิญญาณลูกของพระองค์สำแดง ถึงสิ่งที่เราต้องกลับใจถึงสิ่งที่ทำให้ เกิดการกั้นขวางระหว่างเรากับพระบิดา สวรรค์ถูกแยกออก เพราะบางสิ่งบางอย่าง วาสาราบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบชินเดคิริยาลาบสาลาบชินเดคิริยาลาบ ยาราบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบชินเดคิริยาลาบ ยาราบชาลาบสาลาบชาลาบยาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบโอชาราบยาราบสาลาบชาลาบสาลาบชาลาบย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 าลาบ ยาราบสันเดคิริยาลาบสาลาบชินเดคิริยาลาบสาลาบชินเดคิริยาลาบ ชาลาบสาลาบชินเดคิริยาลาบสาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบชินเดคิริยาลาบ ยาราบสันเดคิริยาลาบสาลาบชาลาบชินเดคิริยาลาบสาลาบชินเดคิริยาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบชาลาบยาลาบชินเดคิริยาลาบ สาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบชาลาบชินเดคิริยาลาบ ยาราบสาลาบชินเดคิริยาลาบสาลาบชินเดคิริยาลาบชาลาบยาลาบชินเดคิริยาลาบโชลคิริยาลาบสาลาบโชนคิริยาลาบสาลาบชินเดคิริยาลาบสันเดคิริยาลาบยาลาบชาลาบยาลาบชาลาบยาลาบสาลาบชินเดคิริยาลาบ พระวิญญาณของพระองค์ทรงช่วยเรา โดยภาษาของพระวิญญาณ จะไม่มีอะไรที่กั้นขวางระหว่างเรากับพระเจ้า ขอพระองค์ช่วยเราในการร้องทูล ต่อพระบิดา ซาลาบะชินดะคิริยาลาบะซาลาบะชินดะคิริยาลาบะซันดะคิริยาลาบะ ชาลาบะชาลาบะซาลาบะชินดะคิริยาลาบะซันดะคิริยาลาบะ ชินดะคิริยาลาบะซันดะคิริยาลาบะซันดะคิริยาลาบะชินดะคิริยาลาบะชินดะคิริยาลาบะซันดะคิริยาลาบะชินดะคิริยาลาบะ คนที่มีความทุกข์ใจ ขอพระองค์ ร้องทูลเพื่อพวกเขา ซาลาบะซาลาบะชินดะคิริยาลาบะซันดะคิริยาลาบะชินดะคิริยาลาบะ ซาลาบะชินดะคิริยาลาบะชินดะคิริยาลาบะซันดะคิริยาลาบะซันดะคิริยาลาบะ ซาลาบะซาลาบะชินดะคิริยาลาบะซันดะคิริยาลาบะ ฮาเลลูยา โอ้ฟื้นฟู จิตวิญญาณ ให้เข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม จงเข้มแข็ง ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ยาราบะซันดะคิริยาลาบะชินดะคิริยาลาบะ เราขอพูดกับจิตวิญญาณ จงเข้มแข็งขึ้น ในพระวิญญาณของพระองค์ จงเข้มแข็งขึ้น ชาราบะชินดะคิริยาลาบะซันดะคิริยาลาบะ โอซาราบะชินดะคิริยาลาบะซันดะคิริยาลาบะ โอ้ฮาเลลูยาเปิดเผยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ มากกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะเข้าใจ เปิดเผยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ สิ่งที่จะมีผลต่อชีวิตของเรา ขอพระองค์เปิดเผยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเกิดการทะลุทะลวง โอ้ฮาเลลูยา เปิดตาใจพวกเรา สำแดงกับเรา ชีลาบะเยลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะ ขอพระองค์สำแดงกับคนที่แสวงหาพระองค์ ยาลาบะชีดะคิริยาลาบะซาลาบะชีดะคิริยาลาบะ พระองค์สัญญาแล้ว จงขอและจะได้จงหาและจะพบ จงเคาะและจะเปิดให้แก่ท่าน ที่ท่านไม่ได้เพราะท่านไม่ได้ขอ และที่ท่านไม่ได้พบก็เพราะท่านไม่ได้แสวงหาอย่างสุดใจ เวลานี้ และต่อจากนี้ ข้าพเจ้าขอหนุนใจ ให้ท่านแสวงหาพระเจ้า อย่างสุดใจของท่าน พระเจ้าเป็นคำตอบเดียว สำหรับทุกชีวิต บ้างก็บอกว่า ไม่เคยได้รับอะไร จากพระเจ้า ก็เพราะเขา ไม่เคยขอ ด้วยความเชื่อ บ้างก็บอกว่า ฉันไม่เคยพบพระเจ้า ก็เพราะว่าเขาไม่ได้แสวงหาพระเจ้าอย่างสุดใจ เพราะเขาไม่ได้เคาะและเรียกหาพระองค์ อย่างสุดกำลัง พระเจ้าจึงไม่ได้เปิด ประตูแห่งฟ้าสวรรค์ให้กับพวกเขา หากท่านเคยเป็นคนเช่นนี้ ที่ไม่ได้แสวงหาพระเจ้าอย่างสุดหัวใจของท่าน จงเลิกเสียแต่วันนี้ เพราะพระเจ้าเป็นคำตอบ และพระองค์ทรงเป็นจริง ไม่มีใครที่แสวงหาพระองค์อย่างสุดใจและจะไม่พบพระองค์ ไม่มีใครที่ร้องขออย่างสุดหัวใจของเขาและจะไม่ได้รับคำตอบ ไม่มีใครที่เคาะและพระเจ้าจะไม่เปิดประตูให้เขา นี่คือสัจธรรมความจริง พระองค์เจ้าค่ะลูกขอพระองค์เทพระวิญญาณของพระองค์ลงมา เพื่อฝูงแกะของพระองค์ ที่อ่อนกำลัง ที่ตาบอดที่ตาพร่ามัว ขอพระองค์โปรดจูงเขา โปรดนำเขาโปรดช่วยเขา เขาจะไม่ถูกสุนัขป่าหรือผีมาร กัดกินและทำลายชีวิตของเขา แม้เราอาจจะเคยเป็นแกะที่ดื้อดึง ไม่เชื่อฟังพระเจ้า แต่ข้าพระองค์เชื่อเหลือเกินว่าพระองค์จะไม่ละทิ้ง ฝูงแกะของพระองค์ ข้าพเจ้าอยากให้พี่น้องเริ่ม เปิดปากของท่านและแสวงหาพระเจ้าสุดกำลังของท่าน เริ่มเคาะเรียกหาพระองค์ สุดหัวใจของท่าน ถ้าท่านไม่ได้คุกเข่าให้กับพระองค์นานแล้ว ถ่อมใจกับพระองค์ และก้มลง และเรียกหาพระองค์ ฮาเลลูยา ขอทรงเคลื่อนไหวเถิดพระองค์เจ้าค่ะ อย่าให้คริสตจักรของพระองค์พ่ายแพ้ ขอทรงให้เราเป็นกองทัพของพระองค์เป็นทหารของพระเยซูที่เข้มแข็ง มีกำลัง และอยู่เพื่อสร้างอาณาจักรของพระเจ้าในโลกนี้ ไม่ใช่อยู่เพื่อสร้างอาณาจักรของตัวเอง ไม่ใช่อยู่เพื่อตัวเองพระเจ้าค่ะ อยู่เพื่อพระองค์ ทุกวันทุกเวลาทุกวินาที ขอพระเจ้าสัมผัสเรา แตะจิตวิญญาณของเราเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ฟื้นฟู และให้กำลังกับเรา ให้ความเชื่อกับเรา ให้จิตใจที่บริสุทธิ์กับเรา ให้หัวใจใหม่กับเรา ให้สันติสุข ให้กำลังให้ชัยชนะกับเรา ข้าพระองค์ไม่อยากอยู่อย่างคนที่พ่ายแพ้ แพ้ต่อเนื้อหนัง ทำตามเนื้อหนัง ปฏิเสธพระวิญญาณ ไม่เชื่อฟังพระคำ แต่ข้าพระองค์อยากเป็นคนที่มีชัยชนะ คือชนะเนื้อหนังของข้าพระองค์ ไม่ทำตามระบอบของโลกนี้ แต่ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ข้าพระองค์อยากเป็นคน ของพระวิญญาณ เป็นคนของสวรรค์ เป็นคนของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ เป็นคนสองฝักสองฝ่าย แต่ข้าพระองค์จะทำได้ ด้วยกำลังของพระองค์ ขอความช่วยเหลือของพระองค์มาถึง เราใน เวลานี้ และจากนี้ต่อไป ข้าพระองค์ขออธิษฐานเผื่อพี่น้องที่เจ็บป่วย ขอพระองค์เยี่ยมเยียนเขา แตะเขา รักษาเขาไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตาม ในนามพระเยซู เขาได้รับการรักษา และคนที่ อยู่ในความทุกข์ใจ มีภาระปัญหา พระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ช่วยกู้พวกเขา ปลดปล่อยพวกเขา ทำลายโซ่ตรวนและพันธนาการที่ทำให้พวกเขา อยู่ในความทุกข์ใจ ขอพระองค์ช่วยกู้พวกเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ และข้าพระองค์ขออธิษฐานเผื่อคนจำพวกสุดท้าย คือคนที่กำลังร่วงหล่นลง จากความรักที่เขาเคยมีต่อพระองค์ แม้วันนี้เขาบอกว่าเขารักพระองค์ แต่เขาไม่ได้รักพระองค์ เท่ากับวันที่ เขาเคยพูดว่าเขารักพระองค์อย่างสุดหัวใจ ความรักที่เขามีต่อพระองค์มันจืดจางลงไป ขอพระองค์เมตตาและช่วยเหลือ ให้เรากลับมารักพระองค์ และยอมทุ่มเท ยอมจ่ายราคา เพื่อแลกกับความสัมพันธ์ ที่ดียอดเยี่ยมกับพระองค์ ขอพระเมตตา ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ลูกขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน